นานมาแล้ว มีนายทหารสองนาย ประจำกองทะลวงฟันในกองทัพอโยธยา ทั้งสองสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เพราะมีบ้านอยู่ในละแวกเดียวกัน ทั้งพ่อและแม่ก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี เมื่อยามมีศึกสงครามก็ออกสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่ เป็นเพื่อนตายที่คอยดูแลกันในสนามรบ จนวันหนึ่งได้ออกสู้ศึกไปด้วยกัน แต่ศึกครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนๆ ข้าศึกมีกำลังมากกว่าฝั่งตัวเองมาก ทำให้เพลี่ยงพล้ำอยู่หลายครา แต่ทุกคนก็ยังสู้ศึกด้วยความหาญกล้า มิเกรงกลัวศัตรู ยอมสละกายใจเพื่อแผ่นดิน ยอมสู้จนตัวตายไปก็หลายคน ถึงแม้จะเหนื่อยล้าเต็มที แต่ก็อดทนสู้ เพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ทหารกล้าทั้งสองนายต่างก็ได้รับบาดเจ็บ ขุนเทพเจ็บมากกว่าหน่อย เพราะโดนฟันจากข้างหน้า ในลักษณะสะพายแหล่ง ดีที่แผลไม่ลึกนัก แต่ก็มีรอยดาบยาวพอสมควร ส่วนขุนสิงห์โดนฟันที่แขนและขา แผลไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็ลึกทำให้เสียเลือดมาก ด้วยคอยกันข้าศึกที่จะเข้ามาฟันซ้ำ ขุนเทพที่โดนฟันจนเสียหลักล้มลงไป กว่าเพื่อนทหารคนอื่นจะเห็นและเข้ามาช่วย ก็กินเวลาไปไม่น้อย ทำให้ขุนเทพและขุนสิงห์ต้องกลับเข้าค่ายไปเพื่อรักษาตัว ในระหว่างนั้น ขุนเทพก็ได้เอ่ยปากกับขุนสิงห์ว่า ในเมื่อเมียทั้งสองของเราตั้งท้องในเวลาไล่เลี่ยกัน หากบุตรในท้องของเมียเราทั้งสองเป็นชายและหญิง ก็ขอให้เป็นทองแผ่นเดียวกันเถิด แต่หากเป็นชายทั้งสอง หรือหญิงทั้งสอง ก็ให้เป็นเกลอกันไปชั่วชีวิตเถิด ขอให้ผูกสมัครรักใคร่กันเป็นพี่น้อง ประหนึ่งว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน เพราะเหตุที่ขุนสิงห์ช่วยปกป้องตนจากสนามรบครานี้ เหมือนช่วยชุบชีวิตให้มีโอกาสได้กลับไปเจอหน้าเมียและหน้าลูกที่กำลังจะลืมตาจะดูโลก จึงถือเป็นบุญคุณใหญ่ยิ่งนัก ฝ่ายขุนสิงห์ได้ฟังดังนั้นก็ยินดี เพราะทั้งสองตระกูลก็สนิทสนมกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ แต่ก็แปลกตรงที่ยังไม่เคยได้เป็นทองแผ่นเดียวกันเลย มีอันต้องแคล้วคลาดกันตลอด ไม่แน่ว่าโชคชะตาฟ้าอาจจะลิขิตให้ได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน ในรุ่นลูกของเขาก็เป็นได้ หลังจากพักรักษาตัว จนอาการทุเลาลงแล้ว งานการศึกก็สำเร็จลุล่วงพอดี กองทหารทะลวงฟันจึงได้ออกเดินทางกลับเข้ากรุงศรีอยุธยา ถึงจะมิได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาด แต่ก็ปราบปรามข้าศึกให้ล่าถอยเสียกระบวนทัพไปได้ เมื่อกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยา นายทหารทั้งสองก็ได้รับพระราชทานชั้นยศจากขุนเป็นหลวง หลังจากลอดตายกลับมาจากสนามรบ เพื่อเป็นบำเหน็จรางวัลและขวัญกำลังใจในการออกรบ หลังจากนั้นไม่ทันไร บ้านของหลวงสิงห์ก็มีข่าวดี แม่นุ่มเมียของหลวงสิงห์ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรก สร้างความปิติให้กับผู้เป็นพ่อยิ่งนัก ด้วยอยากได้ลูกชายคนหัวปีไว้ดูแลครอบครัวต่อจากตนเอง โดยให้ชื่อลูกชายว่าเดช เพราะอยากให้ลูกมีอำนาจวาสนา ด้วยหวังจะให้เป็นทองเหมือนตนเอง ผ่านมาไม่กี่เดือน ทางบ้านหลวงเทพก็มีข่าวให้แสดงความยินดีเช่นกัน แม่จำปาเมียของหลวงเทพ ได้ให้กำเนิดลูกสาวหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู หลวงเทพตั้งชื่อให้ว่าลำดวน เพราะผิวพรรณของลูกนวลละออเหมือนดอกลำดวน และยังเป็นชื่อของดอกไม้เหมือนกับแม่อีกด้วย ทั้งสองครอบครัว ผลัดกันมาเยี่ยมเยียนลูกน้อย เมื่อถึงเวลาทำขวัญเดือน และมักจะส่งข้าวปลาอาหาร รวมถึงยาสมุนไพรดีๆ สำหรับบำรุงทั้งแม่และลูกให้แก่กันเสมอ ยิ่งต่างก็มีลูก ทั้งสองครอบครัวก็พบกันบ่อยขึ้น ฝ่ายผู้เป็นพ่อก็พูดคุยอวดแต่เรื่องลูกของตน ของข้าเริ่มจะเดินแล้วนะ ของข้าเริ่มจะนั่งแล้วนะ เป็นหัวข้อในการสนทนาอย่างนี้อยู่เสมอ ส่วนข้างผู้เป็นแม่ก็ยังขยันหาสมุนไพรบำรุงร่างกาย ต่างก็ช่วยกันขัดสีฉวีวรรณ เพื่อไม่ให้ร่างกายทรุดโทรมจากการคลอดลูก โดยมีบ่าวของทั้งสองบ้านช่วยกันดูแลประหนึ่งเป็นครอบครัวเดียวกัน กาลเวลาผ่านไป เด็กน้อยทั้งสองเติบใหญ่ขึ้นจากวัยโกนจุก คนน้องโกนจุกก่อนด้วยวัย 11 ปี ลำดวนยิ่งโตยิ่งสวยกิริยามารยาทน่ารักเรียบร้อยเหมือนแม่ เป็นคนใจเย็น งานบ้านงานเรือนก็ทำได้ดีทุกอย่างตามที่แม่สอน และรับรู้มาโดยตลอดว่าตนนั้นเป็นคู่หมายของพี่เดชที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เล็กๆ ลำดวนนั้นรู้สึกกับพี่เดชของเขาเพียงแค่พี่ชายเท่านั้น ยังนึกภาพไม่ออกว่าออกเรือนด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างไร พี่เดชเป็นคนดุและจริงจังในทุกๆเรื่อง ในสายตาของลำดวน แต่ก็มีความใจดี มักจะตามใจลำดวนอยู่บ่อยๆ เมื่อลำดวนโกนจุกแล้ว เดชก็ไม่ค่อยได้มาวิ่งเล่นที่บ้านด้วยอายน้อง ว่าตนเองยังไว้จุกอยู่ แต่ก็แวะมาบ้าง ตอนที่พ่อจะมาคุยเรื่องราชการงานศึกกับหลวงเทพ ก็จะพาเดชมาเล่นกับลำดวน ทำให้ไม่เป็นที่ผิดสังเกตในการคุยราชการลับกัน ระหว่างหลวงสิงห์กับหลวงเทพ เป็นการป้องกันตัวเองและครอบครัวมิให้ฝ่ายตรงข้ามได้รู้การชิงดีชิงเด่น จะคิดทำอะไรก็ต้องระวัง ยิ่งได้ข่าวมาว่าอาจจะมีศึกสงครามอีกคราหนึ่ง จึงต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษ คุยกันอยู่นาน จนสุดท้ายก็ไม่พ้นเรื่องลูก หลวงสิงห์ได้ปรึกษากับหลวงเทพว่า อยากให้ลูกเข้ากองทะลวงฟันเหมือนกับตัวเอง แต่ยังไม่ทันได้โกนจุกนี่สิจะทำอย่างไร เองก็รอให้ลูกเองโกนจุกเสียก่อนปะไร ค่อยพาไปฝากกับครูดาบ ให้ร่ำเรียนวิชา แขนขามันก็พอจับดาบจับโล่ได้แล้วนี่ ข้าก็สอนเชิงดาบเล็กๆน้อยๆให้มันอยู่บ้าง แต่ก็แค่ดาบไม้ ส่วนไอ้เรื่องต่อยมวย ก็สอนให้มันพอเอาตัวรอดได้ เออ แล้วเอ็งจะคิดมากไปใหญ่ ถึงเวลาโกนจุกแล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็หัดดาบไม้ให้มันคล่องมือไว้ก่อน หลวงสิงห์เมื่อได้ฟังดังนั้นก็เบาใจ ด้วยกลัวว่าจะฝึกลูกช้าไป ไม่ทันที่จะให้เข้าเป็นทหารกองทะลวงฟัน เมื่อถึงเวลาเย็น ทั้งสองครอบครัวก็ร่วมกินข้าวพร้อมกัน พูดคุยเรื่องต่างๆ ทำให้บรรยากาศสนุกสนานอบอุ่นเหมือนครอบครัวใหญ่ แล้วหลวงเทพก็พูดขึ้นมาถึงคำมั่นสัญญาที่หลวงสิงห์เคยขอไว้ ว่าจะยึดถือไว้แบบนั้นหรือไม่ เพราะบ้านตัวนั้นเป็นฝ่ายที่มีลูกสาว คนมาทาบทามสู่ขอก็มีอยู่ ถ้าไม่พูดกันให้ได้ความ ขี้คลานลูกสาวจะกลายเป็นสาวเทื้อ เพราะมัวแต่รอทางหลวงสิงห์มาสู่ขอ หลวงสิงห์เมื่อได้ยินดังนั้นก็เอ่ยปากเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่ารออีกสัก 2-3 ปี ให้โกนจุกเรียบร้อยเสียก่อนจะมาขอมั่นหมายแม่ลำดวนไว้ เป็นศรีเรือนให้กับลูกชายของตน ทั้งเดชและลำดวน เมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่กล้าสบตากันด้วยความอาย ทั้งสองรู้ดีว่าตนเป็นคู่หมายของกันและกัน แต่ก็ไม่ได้มีใครแสดงท่าทีเกินงาม เพราะยังไม่รู้จักความรักในรูปแบบของการครองเรือน ยังมีความเป็นเด็ก ติดเล่นสนุก ติดคุยเสียมากกว่า 5 ปีต่อมา หลังจากที่พ่อเดชโกนจุกเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มฝึกทักษะวิชาการต่อสู้ ทั้งฟันดาบ หอก และศิลปะการต่อสู้ต่างๆ รวมถึงการขี่ม้า เพื่อที่จะถวายตัวเป็นกองทะลวงฟัน เหมือนอย่างพ่อของตน จึงได้ตั้งใจฝึกฝนจนมีฝีมือในระดับแนวหน้า ถือว่าเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ก็ว่าได้ ด้วยฝีมือที่เลื่องชื่อ ประกอบกับหน้าตาคมคาย ร่างกายกำยำ ล่ำสันผิดกับคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ทำให้มีสาวๆหลายคน อยากที่จะเข้ามาผูกสมัครรักใคร่ ทำให้แม่นุ่ม ผู้เป็นแม่กังวลใจ กลัวว่าลูกชายคนเดียวจะหลงระเริงไปกับหญิงสาวเหล่านั้น เพราะตนได้วางตัวลูกสะใภ้ไว้แล้ว ว่าต้องเป็นแม่หญิงลำดวนเท่านั้น จึงปรึกษากับผัวของตน ให้รีบพาเฒ่าแก่ ไปพูดจาทาบทามสู่ขอและตกลง เรื่องสินสอดทองมั่น พร้อมกับกำหนดวันจัดพิธีวิวาห์ ระหว่างพ่อเดชกับแม่หญิงลำดวน กับทางบ้านหลวงเทพเสียให้เรียบร้อย เมื่อถึงวันวิวาห์ทั้งพ่อเดชและแม่หญิงลำดวน ต่างแต่งตัวในชุดที่สวยงาม ที่สุดที่พ่อและแม่ของแต่ละฝ่ายจัดหามาให้ เป็นที่เลื่องลือถึงความงามของทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาว แต่ไม่มีใครได้ล่วงรู้เลยว่าบ่าวสาวมีความรู้สึกเช่นไร ตัวพ่อเดชนั้นได้มีคนที่ตนเองรักอยู่แล้ว แต่ไม่ได้แพร่งพรายให้ใครรู้ มีเพียงบ่าวคนสนิทเท่านั้นที่รู้ เนื่องด้วยเพราะนางเป็นเพียงลูกสาวชาวสวนที่นำผลไม้มาขายในตลาด นางมีชื่อว่าพุทธซ้อน พ่อเดชมักจะแวะเวียนไปอุดหนุนผลไม้ของนางเป็นประจำ เมื่อได้พูดคุยจึงรู้สึกถูกชะตาจึงได้แอบคบหากัน พอนางรู้เรื่องที่พ่อเดชต้องแต่งงานกับคู่หมาย ก็ได้แต่กล้ำกลืนยอมรับในวาสนาของตน ว่ามิอาจเทียบเคียงลูกผู้ดีอย่างแม่หญิงลำดวนได้ จึงไม่ได้ปริปากเรียกร้องอะไร พยายามหลบหน้าพ่อเดช และให้พี่ชายของตนไปขายของที่ตลาดแทน ทำให้พ่อเดชนึกกระวนกระวายใจ ทั้งคิดถึงและเป็นห่วงหญิงที่ตนรักว่าเป็นอย่างไร สุขสบายดีหรือไม่ จนวันหนึ่งพ่อเดชได้ใช้บ่าวคนสนิทให้ไปตามหาพุทธซ้อนว่าอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไร ถ้าเจอก็ให้รับมาอยู่ที่เรือนด้วยกัน และจะรับผิดชอบการกระทำทั้งหมดของตนที่เคยได้ล่วงเกินนางไว้ โดยหารู้ไม่ว่าคำสั่งการทั้งหมดของตนที่สั่งกับบ่าววันนั้น แม่หญิงลำดวนได้ยินทั้งหมด และเข้าใจในทันทีว่าพี่เดชของเธอมิได้รักและพิศวาสในตัวนางเลย ที่แต่งงานร่วมหอกันนั้นก็เป็นเพียงการทำตามสัญญาระหว่างบิดาทั้งสองฝ่าย ทำให้นึกน้อยใจผัวของตัวว่า นอนอยู่ด้วยกันมาร่วมปีมิได้มีความผูกสมัครรักใคร่ในตัวของเราเลยหรือ ได้แต่ถามตัวเองว่าตนนั้นทำผิดอะไร ทำไมผัวถึงไม่รัก ทั้งที่เมื่อตอนเด็กๆก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเขาจะรักและเอ็นดู แต่เมื่อเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว ทำไมถึงไม่รักกัน ทำไมถึงรักคนอื่น ตั้งแต่ลำดวนจำความได้ ที่บ้านก็บอกว่าตนนั้นมีคู่หมายที่จะมาเป็นผัวเป็นคู่ชีวิตอยู่แล้ว ซึ่งก็คือพี่เดช แต่ด้วยความที่รู้จักสนิทสนมคุ้นเคยกันมาตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้คิดไม่ออกว่าโตมาจะเป็นผัวเมียกันได้อย่างไร แต่ด้วยความที่เป็นลูกไม่สามารถขัดคำของพ่อแม่ได้ ทั้งสองฝ่ายจึงได้แต่งงานอยู่กินกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งสองทำหน้าที่ของผัวและเมียได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง จนลำดวนเองก็ไม่คาดคิดว่าพี่เดชจะมีหญิงอื่น เมื่อได้มารับรู้ก็ทำให้นึกแค้นในใจว่าผัวของตนนั้นทรยศในความไว้เนื้อเชื่อใจที่ตนเองมีให้ แต่ด้วยความที่ผัวเป็นใหญ่จึงเก็บงำไว้มิได้พูดว่าอะไร รอวันที่ผัวพาผู้หญิงคนนั้นเข้าบ้านแล้วค่อยจัดการ จากคนที่เคยใจเย็นอ่อนโยน ตอนนี้ถูกความแค้นเข้าครอบงำ ทำให้เป็นคนโมโหง่าย หวาดระแวง กลัวผัวตัวเองไปมีนางเล็กๆ บ่าวมาใหม่รุ่นสาวๆก็ห้ามขึ้นเรือน แต่ลำดวนก็ยังวางตัวดี อ่อนหวานเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อผัวแม่ผัวและก็ผัวของตน คอยปรนนิบัติพัดวีผัวอย่างดีไม่มีขาดตกบกพร่อง ทำให้ไม่มีใครเฉลียวใจเลยว่าลำดวนจะขี้หึงและหวาดระแวงบรรดาสาวๆในเรือน จะคอยเฝ้ามองเวลาที่บ่าวทำงานรับใช้ว่ามีใครที่ชายหูชายตาให้ผัวตัวเองบ้าง ถ้าเห็นขึ้นมาก็จะตามไปตบตีบ่าวสาวพวกนั้นเสียทุกรายไป และก็ห้ามบ่าวทุกคนไปพูดให้ใครได้ยิน หากรู้ก็จะถูกโบยอย่างหนัก ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเอ่ยปากฟ้องแม่นุ่น หากรู้ก็จะถูกโบยอย่างหนัก ทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเอ่ยปากฟ้องแม่นุ่ม ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดภายในเรือน เพราะแม่นุ่มมักจะให้ท้ายลูกสะใภ้ตน มอบอำนาจในการปกครองบ่าวในเรือนทั้งหมด จนวันหนึ่งพ่อเดชลูกชายตัวเองพาหญิงสาวหน้าตาสะสวยเข้ามาในเรือน และบอกกับแม่นุ่มว่า พุดซ้อนเป็นเมียของตนก่อนที่จะออกเรือนกับลำดวน แต่ได้หนีหายไปอยู่ชานพระนคร เพราะรู้ว่าตัวเองตั้งท้องจึงไม่อยากมีปัญหา เลือกที่จะเอาตัวเองกับลูกออกไปเอง เมื่อลำดวนเห็นก็จำได้ทันทีว่าเป็นหญิงตลาดคนนั้น จึงเริ่มวางแผนที่จะกำจัดนางออกไปจากเรือน ทีแรกก็ทำทีเป็นยอมรับได้ เพราะตนเป็นเมียแต่ง ผัวจะมีเมียบ่าวสักกี่คนก็ไม่ว่ากระไร แต่อย่าให้ขึ้นมายุ่มย่ามบนเรือนใหญ่ก็พอ เมื่อตกลงกันได้ พุดซ้อนก็ได้เข้ามาอยู่ในบริเวณเดียวกัน แต่เป็นเรือนเล็ก ท้ายสวนถัดจากเรือนทาสออกไป ทุกวันลำดวนจะมาใช้งานพุดซ้อน ทั้งที่ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีก็ให้ทำงาน ทั้งเอาผ้ามาให้ซัก ใช้ทำกับข้าว แล้วก็ให้บ่าวยกขึ้นเรือนใหญ่ โดยบอกพ่อผัวและแม่ผัวว่าตัวเองเป็นคนทำ บ่าวในบ้านทุกคนรู้ดีว่าลำดวนเป็นคนอย่างไร ทั้งใจดำไม่มีเมตตา กับทั้งอย่างชอบใส่ร้ายพุดซ้อน และเอาดีเข้าตัวเองอีกต่างหาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าปิปากพูดอะไร ด้วยความกลัวจะถูกลงโทษจากลำดวน บ่าวทุกคนล้วนสงสารพุดซ้อน เมื่อมีโอกาสจะคอยช่วยเหลือเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ลำดวนมีอาการผิดปกติ รู้สึกอ่อนแรงคลื่นไส้อาเจียน ไม่สบายเนื้อสบายตัว แม่นุ่มจึงรีบตามหมอมาดูอาการ จึงได้รู้ว่ากำลังตั้งท้อง ทั้งพ่อและแม่ของลำดวนกับพ่อของพ่อเดช รวมถึงตัวพ่อเดช มีความดีใจเป็นอย่างมาก ที่จะได้หลานคนแรก ทุกคนประคบประหงมลำดวนเป็นอย่างดี แต่ความสุขของลำดวนก็ไม่ได้มีนาน เพราะพุดซ้อนได้คลอดลูกชายออกมา ทำให้พ่อเดชนั้นดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ลูกชายเป็นคนแรก พ่อเดชพาลูกมาให้พ่อของตัวเองตั้งชื่อให้ หลวงสิงห์ตั้งชื่อหลานว่าสี จะได้มีแต่สิ่งดีๆเป็นสีแก่ตัว และนึกเอ็นดูหลานปู่ขึ้นมาว่าไม่ร้องไห้โยเย ผู้เป็นย่าก็ถูกชะตาในความเลี้ยงง่าย จึงออกปากขอให้แม่พุดซ้อนเอาลูกมาให้ปู่กับย่าเลี้ยงแก้เหงา ทำให้ใจของลำดวนร้อนเป็นไฟด้วยความอิจฉา ตัวเองมาก่อนแต่ไม่ได้รับความสนใจเท่ากับคนที่มาทีหลัง แถมยังมีลูกช้ากว่ามันอีก ยิ่งคิดก็ยิ่งอิจฉา คิดแต่จะทำร้ายสองแม่ลูกนั่นทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เมื่อครบกำหนดคลอดของลำดวน เธอก็ได้แต่ภาวนาขอให้ได้ลูกชาย เพื่อที่จะได้มาแย่งความรักของพ่อและปู่กับย่าจากสีบ้าง แต่ก็ผิดหวัง เพราะลูกของตัวเองเป็นลูกสาว จึงตั้งใจจะเลี้ยงให้เป็นที่รักของทุกคน แต่แปลกที่ลูกสาวของตนนั้นร้องไห้โยเยไม่เอาใคร เลี้ยงยาก จึงมีแต่แม่ลำดวนเท่านั้นที่เลี้ยงได้ ลำดวนจึงตั้งชื่อให้ลูกตัวเองว่าแก้ว เพราะเป็นดั่งแก้วตาดวงใจของแม่ ลำดวนรักและตามใจลูกทุกอย่าง สอนลูกให้ช่างพูดช่างเจรจาเกินเด็ก สอนให้จิกหัวใช้บ่าวไพร่ พอจะสอนสิ่งดีๆให้ ลำดวนก็ไม่ให้มายุ่ง ตั้งแต่มีลูกมา ลำดวนมิได้เก็บกิริยาอาการอีกต่อไปแล้ว เริ่มเสียงดังโวยวาย ในเวลาที่ผัวของตนไปนอนที่เรือนพุทธซ้อน ด่าว่าผัวว่าไม่ช่วยเลี้ยงลูกมัวแต่ไปกกเมียน้อย งานบ้านงานเรือนก็ไม่ทำ อ้างแต่จะเลี้ยงลูกและตามใจลูกทุกอย่าง จนลูกกลายเป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ เมื่อไม่ได้อะไรก็จะกรีดร้อง จนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการ เมื่อพ่อเดชเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกไม่พอใจ ที่ลูกเป็นอย่างนี้ จึงบอกให้ลำดวนสอนลูกให้ดีกว่านี้ ลำดวนก็ขึ้นเสียงใส่ผัว ไม่ให้มายุ่งเรื่องการเลี้ยงลูก ลำดวนก็ขึ้นเสียงใส่ผัว ไม่ให้มายุ่งเรื่องการเลี้ยงลูก เดชไม่พอใจ จึงออกจากบ้านไปอยู่กับผู้ซ้อน ด้วยความเบื่อความเจ้าอารมณ์ของเมีย และความเอาแต่ใจของลูก แทนที่เด็กน้อยจะมีความน่ารักน่าเอ็นดูสมวัย กลับกลายเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเอาเสียเลย เพราะกิริยาเกลี้ยกล่อม อีกทั้งยังเบื่อหน่ายกับความเจ้าอารมณ์ของลำดวน ที่มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่พุทธซ้อนเข้ามาในบ้าน เป็นเพราะความอิจฉาริษยาตัวเดียวจริงๆ ทำให้บ้านที่เคยสงบสุขไม่สงบสุขอีกต่อไป ด้านพ่อและแม่ของเดชก็ทุกข์ใจ ไม่อยากให้บ้านร้อนเป็นไฟ แต่ทำอย่างไรได้ ในเมื่อพวกตนเป็นคนพาลำดวนเข้ามาในบ้าน ด้วยคำสัญญาที่ยึดถือ โดยไม่ได้ถามถึงความสมัครใจของลูกชายเลยแม้แต่น้อย ทำให้ตอนนี้นั่งเพียงมองบ้านที่ร้อนเป็นดังไฟ และพยายามเป็นน้ำเย็นเพื่อสมานรอยร้าวในครอบครัว ทำได้เพียงเท่านี้จริงๆ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ ผูกอู่ตามใจผู้นอน การจะจับใครให้มาสมัครรักใคร่กัน โดยที่เขาไม่รู้สึกรักนั้นมันยาก และหากรู้สึกไม่ตรงกัน ก็จะยิ่งยากเย็นแสนเข็ญเข้าไปใหญ่ นานมาแล้ว มีนาย